สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2568 ครับ นำปฏิทินจ่ายเงินค่าบริการอสม ปีงบประมาณ 2569 ก็คือ ค่าบริการของเดือนตุลาคม 68 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2569 12 เดือนนี้ กรมบัญชีกลางได้วางปฏิทินการทำงาน จ่ายเงินอสมอย่างไรไปชมไปฟังกันครับ ตารางนี้ก็ได้มาจากกรมบัญชีกลางนะครับ เป็นปฏิทินการทำงานสำหรับจ่ายเงินค่าบริการอสมปีงบประมาณ 2569 ก็เหมือนกับปีที่ผ่านๆมานั่นแหละครับ ก็คือจะบอกลำดับขั้นตอนกิจกรรมต่างๆ ลำดับที่ 1 อสมต้องส่งรายงานอสม1ครับ ของเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา 68 แล้วก็มกรา69 จนถึงกันยายน 69 นี่ ส่งวันไหนนะครับ ก็คืออสมส่งรายงานอสม1นี่ทุกวันที่25ของเดือนนะครับ วันที่ 3 เดือนถัดไปสสอตรวจสอบและส่งและยืนยันผลงานอสม ส่งผ่านระบบ e-social welfare ไปสสจนะครับ วันที่ 4 ของเดือนถัดไปนะครับสสจตรวจสอบและส่ง ข้อมูลให้กรมสบสนะครับ ยืนยันว่าใครได้รับค่าบริการ ใครไม่ได้รับค่าบริการ นะเอาตามที่ส่งรายงานอสม1นะครับ แล้วก็วันที่ 5 ของทุกเดือนถัดไป นับจากเดือนที่ส่งรายงานวันที่ 5 แล้วนะครับ วันที่ 5 ของเดือนถัดไปนี่กรมสบสก็ส่งให้กรมบัญชีกลาง หลังจากนั้นวันที่ 7 8 9 10 ไปเรื่อย ก็จะเป็นขั้นตอนการดำเนิน การของกรมบัญชีกลางนะครับ มีหลายขั้นตอนมากนะครับ ในการทำระบบโอนเงิน แต่สิ่งที่พี่น้องอสมสนใจที่สุดก็คือวันโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ นี่ครับขั้นตอนที่ธนาคารพาณิชย์ทำหน้าที่โอนตาม ที่กรมบัญชีกลางวางระบบไว้นะครับ ค่าบริการของเดือนตุลา68 ก็โอนวันที่ 14 พฤศจิกายน 68 นะครับ ค่าบริการของเดือนพฤศจิกายน 68 โอน 15 ธันวา ค่าบริการของเดือนธันวา 68 โอน 15 มกรา ค่าบริการของเดือนมกรา69 โอน 13 กุมภาพันธ์ 69 ค่าบริการของเดือนกุมภาพันธ์ 69 โอน 13 มีนา 69 ค่าบริการของเดือนมีนา 69 โอน 10 เมษายน 69 ค่าบริการของเดือนเมษายน 69 โอน 15 พฤษภาคม 69 ค่าบริการของเดือนพฤษภาคม 69 โอน 15 มิถุนายน 69 ค่าบริการมิถุนายน 69 โอน 15 กรกฎาคม 69 ค่าบริการกรกฎาคม 69 โอน 14 สิงหาคม 69 ค่าบริการของเดือนสิงหาคม 69 โอน 15 กันยายน 69 และค่าบริการเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ2569 ก็คือเดือนกันยายน 69 โอนวันที่ 15 ตุลาคม 2569 นะครับ และเมื่อ และเมื่อโอนไปแล้วในแต่ละเดือนนะครับ ในช่วงวันที่ 24 25 ของแต่ละเดือนนะครับ กรมบัญชีกลางก็แจ้งข่าวกลับไปยังกรมสบส ถึงผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณมาโอนให้อสมนะครับ ก็อันนี้เป็นปฏิทินการทำงานสำหรับ การทำงานสำหรับการเบิกจ่ายเงินค่าบริการให้กับอสมและวันโอนนะครับ วันโอนก็ตามกรอบ สีแดงที่ทำกรอบไว้ในตารางนี้ครับ ตามที่อ่านให้ฟังเมื่อกี้นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ